สวัสดีค่ะพี่เต็ม เปรียบเธอเพชรยามน้ำ หวาน ปาน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้าเรือรายขอบพระคุณ หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วทองใส นั้นอยู่ไกล อาจผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหว หวั่น ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา อาลัย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพื่อ รักแล้วจึงพลันใจ หยาดเพชร หยาดละอองทองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน ต้องขอขอบพระคุณมากสำหรับ ทิปที่จะช่วยน้ำใจในงานคืนนี้ขอบพระคุณนะคะ เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงพลันใจ หยาดเพชร หยาดละอองทองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ร่วมนะคะทำบุญนะคะค่ำคืนนี้ด้วยกันนะคะโดเนทเยอะๆนะคะเพื่อจะได้ส่งไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยนะคะที่ประสบอุทกภัยใน ประเทศไทยในยามนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ